สนับสนุนโดย
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาแล้วนะคะและนี่คือช่วงเวลาของรายการนัดกับหมอนะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกวันค่ะตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของตัวเองหรือนะคะต้องการจะทราบเรื่องราวอะไรก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่
ครับ
ดร.ทีวีออนไลน์ของเรานะคะศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกค่ะ
ครับหรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของ
อือฮึ
ดร ที วี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับซึ่งวันนี้ครับพี่ปูน้องเนนะครับมารอรับโทรศัพท์คุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วก็พี่ใหม่ครับถ้าพูดถึงเนี่ยปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
แน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมนะครับหรือว่าค่านิยม
ครับถูกต้อง อือฮึ
นะครับบางทีเราไปนำของตะวันตกเข้ามาใช้ มากจนเกินไป
รู้ละพูดตรงนี้พอดีเราอ่านข่าวนะคะแล้วก็เห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กนักเรียนอะคืออยู่ยังอยู่ในวัยที่ว่าสิบกว่าด้วยซ้ำเนี่ยแล้วก็ยังแต่งยูนิฟอร์มด้วยซ้ำนะคะก็มีการชิงสุกก่อนหามมีเพศสัมพันธ์กันคือก่อนวัยอันสมควรคือเห็นแล้วตกใจอะ
อ่า ครับ ครับ ก่อนวันอันควร
แล้วมันคือมันไม่ได้เห็นว่าเขาแค่มีเพศสัมพันธ์ไงมันมีผลที่ตามมาจากหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วยอันนี้ไม่สบายใจ
อ่า พี่ไปเห็นเลยตอนที่มีเพศสัมพันธ์หมายถึงอะไร
ไม่ต้องพี่ดูข่าวอีนี่
อ๋ออ่านข่าว
<laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs> คือคือหมายว่าอย่างนี้คุณผู้ชมคือหมายว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกคือบางทีพ่อแม่เนี่ยอยากจะอธิบายอยากจะสอนให้ลูกแต่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเพราะเป็นมันเป็นเรื่องที่เขินอาย
อืม ใช่
ฮะซึ่งวันนี้นะฮะพี่ใหม่กับหลูเนี่ยกำลังจะนำเข้าสู่คลิปซึ่งจะเป็นแอนิเมชันนะ
ค่ะ
อ่าในการให้เรียนรู้ถึงวิธีการมีเขาเรียกว่า safe sex ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
อ่า
นะคะคือหรือว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เกิดอยากจะอธิบายหรืออยากจะสอนเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้ใช้วิธีการมีคลิปให้ดูก็ได้นะคะคือเปิดคลิปนี้ให้ดูแล้วเราก็ดูคลิปเสร็จอาจจะบอกคุณพ่ออาจจะใช้เวลาไอ้ตรงเนี้ยนะคะสั่งสอนแล้วก็พูดคุยให้คำแนะนำกับลูกๆได้เป็นคลิปของสสสที่นำมาฝากกัน
ครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ
อ่า
เด็กชาย เมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่นฮอร์โมนเพศชายจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายมีขนขึ้นที่อวัยวะเพศหัวเหน่า รักแร้ มีหนวดเครา บางคนมีขนขึ้นที่หน้าอกและมีกลิ่นตัวที่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆมากขึ้นไหล่ขยายบางรายเจ็บบริเวณหัวนมที่เรียกว่านมแตกพาน มีสิวขึ้นเสียงเปลี่ยนไปคนจะเสียงห้าว อวัยวะเพศขนาดใหญ่ขึ้นมีสีลักษณะแตกต่างกันไปตามบุคคล และเริ่มมีฝันเปียก เด็กหญิง สำหรับวัยรุ่นหญิงฮอร์โมนเพศหญิงจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหน้าอกตั้งเต้าหัวนมขยายใหญ่และสะโพกจะผายออก มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศหัวเหน่ารักแร้และมีกลิ่นตัวมีสิวเสียงจะเล็กแหลมบางคนอาจมีเสียงห้าว อวัยวะเพศมีขนาดใหญ่ขึ้นมีสีลักษณะแตกต่างกันไปตามบุคคล และเริ่มมีประจำเดือน เมื่อผู้ชายเริ่มฝันเปียกผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนหมายความว่าทั้งคู่อยู่ในวัยที่สามารถมีลูกได้แล้ว หากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกัน ซึ่งการตั้งครรภ์เกิดเมื่ออสุจิของฝ่ายชายเข้าไปผสมหรือปฏิสนธิกับไข่ในมดลูกของฝ่ายหญิงจนเกิดเป็นตัวอ่อน และเติบโตเป็นทารกต่อไป สำหรับผู้หญิงควรทำบันทึกการมีประจำเดือนไว้เพื่อสังเกตว่าเป็นปกติดีไหมหากผิดปกติจะได้ปรึกษาหมอทันคงดีถ้าเรื่องเพศได้ถูกพูดคุยซักถามถ่ายทอดให้กันเพื่อความเข้าใจทั้งตัวเองและเพศตรงข้าม <laughs> อย่าลืมนะครับเรื่องเพศยิ่งพูดยิ่งเข้าใจสนับสนุนความเข้าใจโดยสสส
โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงฮะ
น่ารักดีน่ารักดีอ่านะคะคืออย่างน้อยก็คือเราได้รู้จักแล้วล่ะว่าเพศเป็นยังไงคือเด็กโตขึ้นแบบมีความรู้อะคือไม่ใช่เห็นสังเกตเห็นตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเราเอ่อมีความรู้สึกมากขึ้นใช่ไหมคะเวลาที่เปิดวัยรุ่นก็จะมีอารมณ์ทางเพศหรือมีอะไรเงี้ยแต่เราต้องรู้ว่าผลของที่เราจะทำอะไรที่มัน
ครับ มีความเปลี่ยนแปลงอืม ครับ
เอ่อไม่ดีหรือว่าก่อนเวลาสมควรเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรนะคะเราคงไม่อยากเลี้ยงลูกเรายังไม่อยากเลี้ยงลูกในวัยที่เราอายุแค่สิบหก
อืมในเรื่องของฮอร์โมน อืม
สิบเจ็ดนะ
อ่า
เราคงยังไม่อยากมีลูกแน่นอน
คือคือด้วยวุฒิภาวะอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะพร้อมมากกว่านี้
ใช่ วันนี้ดิฉันเพิ่งฟังข่าวเลยสดๆเลยนะคะเกี่ยวกับที่สหรัฐอเมริกาเขาได้ทำแบบว่า
ว่า
questionnaire
อืมอืม
อะไรนะ
ประประชาวิจารณ์
ไม่ใช่ประชาวิจารณ์ทำ
โพล
ทำแบบสอบถามขอโทษค่ะทำแบบสอบถามว่าวัยไหนสมควรที่จะมีลูกมากที่สุดสรุปแล้วก็คือเอาข้อมูลมาสามสิบนี่ขนาดวัยรุ่นนะคะทั้งคนที่แบบยังไม่แต่งงานบอกเลยว่าสามสิบเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
ทั้งวุฒิภาวะความคิดอารมณ์หน้าที่การงานทั้งหลายมันจะสร้างคนที่มีคุณภาพ
อืม สามสิบนี่หมายถึงผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
ก็เขาก็บอก
เฉลี่ย
เฉลี่ยแล้วคือแบบอายุที่อายุประมาณสามสิบของมนุษย์หนึ่งคน
โอเค อ่า
เออเพราะฉะนั้นคือคือแก่ไปกว่านี้ก็ไม่ควรนะคือเดี๋ยวสุขภาพร่างกายจะไม่พร้อมกับการมีลูกแต่เด็กไปกว่านี้มันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะที่บางทีคุณโกรธโมโหตีกันอดทนไม่ได้เลิกกันซะงั้น
ครับ อ่าจริง
คือเข้าใจไหมคือมัน
ปัญหาครอบครัวเกิดขึ้น
อ่ามันก็คือต้องให้มีความพร้อมพร้อมที่สุดคือสามสิบเพราะใช้ชีวิต ในวัยเด็กในวัยรุ่นของเราให้คุ้มค่าในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตและความคิดคนเราจะเปลี่ยนด้วย
ครับ ใช่แล้ว
อ่าค่ะ
นะครับก็วันนี้ครับสำหรับมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอเนี่ยเรามีเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ชมท่านไหนที่บอกว่าชอบทานอาหารรสจัดนะรสจัดนี่มันมีหลายรสนะไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัด
เค็ม อือฮึ
หวานจัดแต่วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของรสเค็ม
เค็มจัด
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้ปัญหาของรสชาติเค็มเนี่ยมันนำไปสู่ของอะไร
ใช่
ของอะไรพี่
ไต
อ่าถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นถามว่าคุณผู้ชมนะคะอยากรู้ว่าการกินเค็มนะคะแล้วมันจะมีโทษอย่างไรหรือว่าเราเป็นโรคไตอยู่ในขณะนี้เราควรจะมีวิธีการที่จะกินอาหารอย่างไรให้ถูก
ครับ
สุขลักษณะเราจะได้ไม่เป็นไปมากกว่านี้
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาจารย์สง่านะครับต้องติดตามให้ได้นะครับเพราะว่าการนำเสนอเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะครับในรายการของเราผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับอยากจะสมัครเข้ามาเป็นเคสในรายการ
เดี๋ยวช่วงหน้า ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ